สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้ค่ะมาถึงดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำค่ะธาตุสุดท้ายแล้วนะ ได้แก่คนที่เกิดราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 กันยายน 65 มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยค่ะ สามารถเช็ควันที่ของคุณดูก่อนได้ค่ะว่าวันที่เกิดของคุณอยู่ในราศีกรกฎพิจิกมีนตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะคะ วันที่ระบุไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ลองเช็คดูก่อนว่าถ้าเกิดคุณดูแล้วมันไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบมาเป็นแบบไทยเนาะซึ่งถ้าเกิดคุณยึดแบบนี้มาตลอดแล้วคุณรู้สึกว่ามันแม่นยำจะลองดูก็สามารถทำได้เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็น general reading ดูให้คนหมู่มาก พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือตรงหมดเลยหรือไม่ตรงเลย ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นลองฟังดูค่ะว่ามันตรงกับสถานการณ์ความรักของคุณไหมถ้าตรงเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเองนะกับอีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลแนะนำค่ะคือการหาลัคนาเนาะจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะใครทราบเวลาเกิดเป๊ะๆสามารถตามลิงก์ไปหาได้ค่ะก็จะได้ราศีที่เป็นลัคนาของคุณออกมาเนาะเปิ้ลยึดลัคนาก่อนแล้วก็วันเกิดเป็นอันดับที่2นะแต่ถ้าเกิดใครรู้ลัคนาอยู่แล้วลองเช็คอีกทีนึงค่ะว่าลัคนาของคุณเป็นแบบไทยหรือสากลลัคนาไทยกับสากลก็ไม่ตรงกันเช่นกันนะเพราะฉะนั้นลองดูก่อนนะคะส่วนใครทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์บอกว่าจะสามารถดูได้ไหมก็ต้องบอกว่าดูได้หมดเลยเพราะว่าพลังงานเป็นพลังงานรวมอย่างที่บอกเนอะพลังงานอาจจะไปตรงกับอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นคุณลองดูง่ายที่สุดคือฟังสถานการณ์ค่ะถ้ามันตรงกับคุณ เอาแนวทางไปปรับใช้ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจหรือไม่ตรงทิ้งไว้ตรงนั้นเลยค่ะมันไม่ใช่ดวงของคุณเท่านั้นเองไพ่ที่เราใช้วันนี้เหมือนเดิมค่ะไพ่ทาโร่นะวันนี้เปิ้ลใช้ไพ่อันนี้เลยค่ะ Tarot for all age นะคะเผื่อใครอยากรู้เนอะจะไปตามกันนะแล้วก็ไพ่สุขีเหมือนเดิมแล้วก็ไพ่ Love Story Oracle ค่ะอะมาเริ่มต้นกันเลยสำหรับความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเริ่มต้นเหมือนเดิมด้วยไพ่สุขีนะมาดูกันว่าพลังงานรวมๆของคนธาตุน้ำนะในช่วงวันที่ 1-15 กันยายน 65 เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดมีคนคุยแอบชอบความสัมพันธ์ชัดเจนมีแฟนแล้วหรือไม่มีอะไรเงี้ยเนาะพลังงานช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างอะ มาค่ะเอาใหม่ มือไม้อ่อน <laughs> มา 1-15 กันยายน 65 ความรักของคนธาตุน้ำเนอะรวมๆเนี่ยเป็นพลังงานยังไงบ้างมา ประสบความสำเร็จว้าวคุณหลายๆคนอาจจะเพิ่งจบการศึกษาหรือประสบความสำเร็จอะไรมาก็ได้นะหรือว่าจะสมหวังก็ได้ใต้สำรับเป็นไพ่สมหวังด้วยนะก็ต้องบอกว่าแปลว่า1คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการงานหรือว่าครอบครัวก็ได้หรืออาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ถ้าเกิดคุณชอบใครปิ๊งใครจีบใครอยู่มีโอกาสสมหวังเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าประสบความสำเร็จในที่นี้คือเรื่องอะไรเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยเนาะคนโสดช่องของเปิ้ลจะโสดสนิทเลยก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดคุณมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะดูคนโสดด้วยก็ได้เหมือนกันเพราะจริงๆแล้ว พูดทุกครั้งเนอะว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะเวลาคุณไปไหนอะมันก็คือคุณโสดนั่นแหละถูกป่ะเพราะสถานะจริงๆมันมีแค่โสดกับไม่โสดใช่ไหมความสัมพันธ์คลุมเครือหรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ยมันไม่มีหรอกอะเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถดูได้ค่ะว่าพลังงานมันอาจจะตรงกับคนโสดก็ได้หรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เช่นกันนะมาคนโสดค่ะธาตุน้ำ <laughs> จะพูดว่าธาตุไฟธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีในช่วงวันที่1-15 กันยายน 65 ความรักเป็นยังไงเอ่ยธาตุน้ำมา6เหรียญ6ถ้วยว้าว6 6 10ไม้2เหรียญ1ไม้ ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบโอเคมีโอกาสมากเลยนะที่จะมีคนมาชอบคุณนะปันว่านะเด็กถือดาบในที่นี้มันหมายความว่าคุณอาจจะมีคนมาส่องแอบชอบคุณหรือคุณแอบชอบใครก็ได้อาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนด้วยก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่เคยคุยมาไปๆมาไปๆแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าคือคนโสดเนี่ยที่เท่าที่เห็นนะจากคนธาตุน้ำเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะโสดไม่สนิทได้หมายความว่าคุณอาจจะมีคนคุยๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอย่างที่บอกอะว่าอาจจะไม่ได้โสดสนิทเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้คือมีคนคุยแต่ว่าจะเรียกว่ามีคนคุยมันก็ไม่เชิงเพราะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นการแบบคิดถึงแล้วก็ไปส่องตามโซเชียลมีเดียคุยเจอกันจากออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะเคยเป็นคนที่เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างงี้เนาะแบบจบการศึกษากันไปเรียนจบกันไปแล้วก็ห่างหายกันไปหรือว่าออกจากที่ทำงานไปแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วมันก็มีโอกาสวนเวียนมาพูดคุยกันในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เพราะมี6ถ้วยด้วยค่ะแล้วมี6เหรียญคือมีโอกาสสูงที่จะเป็นคนเก่าๆนะคนเก่าๆในที่นี้อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักแล้วก็ห่างหายกันไปอยู่ๆช่วงนี้ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยหรือว่าอยู่ๆก็คิดถึงกันแล้วก็มีการพูดคุยอะไรกัน ช่วงเนี้ยประมาณเนี้ยอาจจะมีธุระปะปังหรืออะไรก็ได้ที่มีเหตุให้คุณ2คนกลับมาพูดคุยกันเนาะซึ่งมีโอกาสเป็นทางโซเชียลมีเดียซะเยอะหรือว่าตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการมาคุยเนี่ยมันมีอะไร หรือเปล่าแบบมาจะมาจีบหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่าถามว่าคุณกระโตกกระตากอะไรไหมก็น่าจะไม่เหมือนเป็นการเรียนรู้พูดคุยกันไปเรื่อยๆแต่มันมีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นนะมีไพ่หนึ่งไม้แปลว่ามันมีการเริ่มต้นที่ดีค่ะว่าเอ้ยจะได้คุยกันอะหรือก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยเป็นคนคุยก็ได้นะแต่พัฒนาไม่ได้เหมือนแบบติดขัดอะไรแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปแล้วช่วงนี้ก็มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกก็เป็นไปได้เหมือนกัน พลังงานเนี่ย ดูแล้วมันไม่ได้เป็นการแบบเหมือนโสดแบบโสดแบบไม่มีคนคุยเลยนะมันคิดว่าคนธาตุน้ำคุณมีโอกาสสูงที่จะเป็นคนแบบ จะมีคนมาคุยแหละเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนคนเก่าๆจะเป็นคนคุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักเนาะแล้วกลับมาวนเวียนพูดคุยกันถ้าเป็นคนใหม่เลยมันคิดว่าน่าจะมีคนตรงกลางเหมือนแบบเป็นคนแบบแนะนำให้รู้จักกันอะไรเงี้ยอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาแต่ไม่เคยคุยกัน แล้วเพื่อนก็แนะนำให้คุยกันหรือมีเหตุให้คุณสองคนต้องมาคุยกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันมีโอกาสจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะเป็นคนที่แบบอายุต่างกันก็ได้อาจจะเป็นแบบเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเป็นเจ้านายหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะโสดสนิทนะ คนธาตุน้ำในช่วงนี้นะคะก็ค่อยๆคุยไปไม่ต้องรีบละกันมันคิดว่ามันก็มีทิศทางที่ดีนะถ้าเกิดใครบอกว่าไม่มีใครเข้ามาคุยเลยค่ะมันคิดว่าคุณอาจจะมีเหตุให้แบบไปคุยกับใครซึ่งคุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามีอยากจะสานสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะเหมือนไปคุยธุระปะปังอะไรเงี้ยแล้วต่อไปคือพอมันได้คุยด้วยธุระปะปังหรือปัญหาหรือขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาในอนาคตก็เป็นไปได้นึกออกไหมแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเหมือนแบบมีเหตุต้องไปขอความช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปขอความช่วยเหลือเขาหรือว่า มีใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ซึ่งตอนแรกคุณจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะแล้วไปๆมาๆมันอาจจะได้พัฒนาหรือรู้สึกเอ๊ะคุยกันเยอะแล้วรู้สึกคลิกกันหรืออยู่ๆก็ชอบกันหรืออะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ทั้งหมดนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะให้กับคนโสดธาตุน้ำนะจะเป็นยังไงบ้าง เป็นโอกาสที่ดีนะเปิ้ลคิดว่าไม่ได้โสดสนิทหรอก <laughs> Security ค่ะเป็นความปลอดภัยนะคิดว่าความสัมพันธ์นี้ถามว่ามันปลอดภัยไหมเปิ้ลก็คิดว่าปลอดภัยแต่ตัวคุณเองก็มีความแบบเป็นเด็กถือดาบเนาะคือมีความระมัดระวังตัวสูงอยู่แล้วว่าการเข้ามาเนี่ยคือเอ๊ะเข้ามาทำอะไรหวังผลประโยชน์หรือเปล่าหรือมาแค่คุยธุระปะปังอะไรเงี้ยแต่ดูแล้วเปิ้ลคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ดูอันตรายนะเพราะว่าคุณไม่รีบเหมือนค่อยๆคุยค่อยๆดูไปถ้าเกิดเรากลัวว่าเอ้ยมันแปลกๆหรือเปล่าให้ดูสัญญาณหรือเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองก็แล้วกันเนาะคุยไปนานๆค่ะเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่รีบร้อนนะเปิ้ลก็เชื่อว่ามันจะปลอดภัยอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดความสัมพันธ์ไหนที่มันแบบเหมือนหูตาบอดหรือว่าเขาเรียกนะหน้ามืดตามัวอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันไม่ปลอดภัยได้แต่สำหรับคุณเปิ้ลคิดว่าไม่เพราะเหมือนคุณมีความระมัดระวังตัวสูงอยู่แล้วนะคะอ่ะอันนี้คนโสดนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่าไม่มีสถานะนะอาจจะเพิ่งคุยกันมาไปเหมือนเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าอาจจะคุยมานานแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยความสัมพันธ์ไม่คืบสักทีมาดูซิว่า 1-15 กันยายนเนี่ยความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีนค่ะคุณจะพัฒนาไหมในช่วงนี้มาดูกัน8เหรียญ ก็ยังคงไปเรื่อยๆนะ Hermit 8ถ้วยว้าว88อีกแล้วอะ เมื่อกี้66คนโสดนี่88 5ดาบว้าว อัศวินถือดาบ แล้วก็1ดาบโอ้โหอะ ช่วงนี้คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณต้องการความชัดเจนค่ะ เพราะว่าไพ่ดาบเยอะมากเนอะพอเราบอกว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือทุกอย่างมันคลุมเครือใช่ป่ะ แต่คุณอะในช่วงเนี้ย 1-15 กันยายน คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ ฉันต้องการชึบชับ ฉันต้องการชัดเจน ตกลงจะเอายังไงว่าไงว่ามา ถ้าจะพัฒนาก็พัฒนา ถ้าไม่พัฒนาก็บายนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้เนอะ ซึ่งมันจะมีการเหมือนเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พูดกับเขานะ เหมือนกับว่าคุณหาคำตอบด้วยตัวคุณเอง ถ้าอยู่ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณนิ่งหายไป เงียบไป คุณก็รู้สึกว่าโอเค ฉันไม่ง้อละ คุณอยู่ในช่วงเวลาในการที่คุณเหมือนแบบก็ no สน no care เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดถึงหรือคุณไม่มองเขานะ เห็นไหม คนนี้เขาก็ยังหันไปมองอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า คุณจะไม่ได้ action อะไร หมายถึงว่าคุณไม่ไปทักเขาก่อน คุณจะไม่ไปแบบเรียกร้อง หรือไม่แบบไปพยายามตื้อเขาแล้วอะไรเงี้ย คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคิดทบทวนกับตัวเองค่ะ เนี่ยเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนว่าฉันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือว่าไปสืบส่องค่ะว่าเฮ้ยไอการที่เขาเงียบหายไปเขาแอบไปมีใครอะไร เหมือนพยายามอยู่ในช่วงการรวบรวมหลักฐาน ก็ได้เหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไปเจอนะว่าเขาคุยกับคนอื่น หรือว่าเขามีเมียมีแฟนมีอะไรอย่างนี้ของเขาแล้วเนี่ย ฉันจะเลิกคุยกับเขาอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงของการที่คุณจะหาคำตอบให้กับตัวเอง แล้วมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะ แต่ 15 วันนี้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณตัดสินใจนะ แค่ว่าคิดว่าอยากจะทำให้มันชัดเจน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสค่ะที่คนของคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่กับคุณนะอาจจะมีช่วงเวลาเงียบๆกันไปก็ได้ คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเงียบสนิทนะ อาจจะคุยบ้าง แต่ว่ามันเหมือนแบบหลายๆวัน 3-4 วันคุยทีนึง หรือว่าแบบวันละครั้ง แต่ว่าคุยกันน้อย หรือความสัมพันธ์มันดูเนิบๆอะ มันไม่ได้พัฒนาอะไร แล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่ไกลกันด้วย บางคนเหมือนไปทำงานนู่นนี่นั่น แล้วมันมีความห่างเหินค่ะ ไพ่8ถ้วยอะ คือถ้าไม่ได้เป็นคนไกล ก็มันก็จะรู้สึกว่ามันมีความห่างเหินนะ ถึงแม้ว่าจะแบบเจอกันบ่อยทำงานที่เดียวกัน ก็เหมือนไม่ค่อยได้คุยกัน อะไรแบบนี้ คือเราจะรู้สึกเองว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยสนใจ เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเรา มันมีความเหมือนห่างเหินอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งคุณปกติคุณอาจจะเป็นคนที่แบบพยายามจะไปชวนเขาคุยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ 15 วันเนี้ย เปิ้ลเห็นว่าคุณนิ่งละ คุณรอดูว่าอะถ้าฉันไม่ทักไปเธอจะทักมาไหมเพื่อเป็นการพิสูจน์ก็ได้ หรือว่าคุณคิดทบทวนกับตัวเองค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาไม่ทักมาเนี่ยแปลว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่กับตัวเองเพื่อตัดสินปัญหาก็ได้ แล้วคุณก็ไปส่องเขาด้วยค่ะว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คือจะเจอหลักฐานไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วทิศทางการที่คุณไม่ทักเขาแล้วเขาไม่ติดต่อมาเลยมันชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่าเขาไม่ได้สนใจคุณอะไรเงี้ยคือคุณพยายามจะหาวิธีการในการพิสูจนึกออกป่ะว่าไอสิ่งที่คุณคิดอะมันทางไหนกันแน่ประมาณนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะจากไพ่หมายความว่าคุณอะต้องการความประสบความสำเร็จค่ะคือต้องการที่จะเป็นแฟนต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ success หรือมันพัฒนาไม่ได้คุณก็อาจจะตัดสินใจจบนะซึ่งใจเย็นๆนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะใช้เหตุผลนะด้วยความว่าจากไพ่เนี่ยถึงคุณจะเป็นคนธาตุน้ำก็จริงแต่ช่วงนี้คุณจะใช้ความคิดวิเคราะห์ที่ค่อนข้างดีนะแล้วคุณก็จะไม่ได้ใจร้อนค่ะคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งเปิ้ลมองว่าก็ดีนะเพราะเราไม่ได้ คือมันเป็นการสมมุติคุณบอกว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้คุยกับเขา มันไม่ได้เป็นการทะเลาะแบบมีปากเสียงอะมันเหมือนกับคุณแบบก็ใช้สงครามเย็นกับเขาในการดูว่าพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไง คุณส่องดูท่าทีเขาเห็นเปล่าคุณมองอยู่ว่าเขายังไง เขาไม่ทักมาเลยเนี่ยเขาอะไรยังไง หรือว่าแปลว่าเขาไม่สนใจคุณหรืออะไรเงี้ย คุณจะเหมือนพยายามหาทางเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงหรือความคิดของคุณนะหาอะไร support ความคิดของคุณว่าเขารักเราหรือเขาไม่รักเราประมาณนี้นะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จก็แล้วกันเนาะจากไพ่แบบนี้เนาะขอให้เขามาง้อขอให้ความรักมันกลับมาสมหวังแล้วกันตอนนี้ถ้ามันยังนิ่งๆอยู่รอดูท่าทีก่อนเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณกระโตกกระตากหรือว่าทำอะไรด้วยความหุนหันพลันแล่นนะ Love Story Oracle ค่ะ ความรักของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำจะเป็นยังไงเอ่ยมา Fear มันมีความกลัวอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะการที่คุณแบบทำการที่คุณนิ่งการที่คุณเหมือนแบบไม่ติดต่อไม่พูดไม่คุยแต่คุณอยู่กับตัวเองว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จริงๆในใจลึกๆคุณมีความกลัวกลัวว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะไม่รักเราแล้วกลัวว่าเขาจะทิ้งเราไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะเป็นกำลังใจให้เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาปมความกลัวที่เกิดจากอดีตของคุณที่ไม่ใช่กับคนนี้นะก็อย่าเอามาหลอนตัวเองให้ดูดีๆให้หาหลักฐานให้เจอก่อนคือบางทีมันเหมือนแบบเฮ้ยเขาทำแบบนี้กับเรามันจะเหมือนกับคนเก่าที่ทำกับเราแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเสมอไปเพราะฉะนั้นให้คุณดูดีๆค่ะดูให้ชัดเจนก่อนอย่าเพิ่งคิดเองเออเองเนาะให้แบบหาหลักฐานอะไรก่อนแล้วลองไปดูว่าข้อเท็จจริงคืออะไรถ้าเมื่อไหร่มันยังไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งนอยไปเองนะอันนี้คือคำเตือนนะคะเพราะว่าคุณมีความกลัวในความรักความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสูงเพราะว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยพัฒนาแล้วคุณก็เลยอาจจะนอยไปเยอะว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่รักเราเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นค่อยๆหาหลักฐานค่อยเป็นค่อยไปค่ะอย่าตัดสินใจชั่ววูบก็แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้ต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะคะความรักของคุณในช่วง 1-15 กันยายน 65 จะเป็นยังไงเอ่ยคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมา Queen ถือไม้ Rebirth ว้าว Empress ว้าว สี่ไม้อุ้ยดีจังเลยอ่ะ สามไม้ ได้สำหรับเป็นว้าว Unity หรือว่า The Lovers นะคะพอดูไพ่ของคนที่มีคู่ไพ่คู่ก็ขึ้นมาเนอะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างดีแถมมี Empress เป็นไพ่ของความแบบ ความเป็นแบบคนรักอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่อนข้างดีเนี่ยมีความมั่นคงค่ะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงจุดที่เราจะ เหมือนแบบสุกงอมแล้วอะคุณอาจจะรอคอยการพัฒนาต่อไปซึ่งมันจะประสบความสำเร็จนะเปิ้ลคิดว่าคุณมีความรักกันดีค่ะในความรู้สึกของคุณมันก็ยังเป็นความรักความผูกพันในเชิงความรักอยู่ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ดีเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีการ action ลงมือปรับปรุงแก้ไขให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนาะจาก Queen ถือไม้คือมันเป็นไพ่ action ใช่ไหม Rebirth คือการเหมือนปรับเปลี่ยนปฏิรูปความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นถ้าก่อนหน้านี้มันเคยมีอุปสรรคปัญหาคุณจะมีการพูดคุยหาทางแก้ไขร่วมมือกันแล้วก็เหมือนทำให้ครอบครัวหรือว่าทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นเปิ้ลคิดว่าคุณจะพยายามแล้วมันไม่ใช่การพยายามของคุณคนเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็น unity นะแปลว่าคุณสองคนจะจับมือร่วมกันในการพยายามให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นถ้าคุณเคยแบบทะเลาะเบาะแว้งหรือมีแบบปากเสียงกันหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะของคนที่เป็นแฟนกันมันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะมีการพูดคุยหาทางลงร่วมกันแล้วก็จะไปต่อเพราะมีทั้ง4ไม้มีทั้ง Empress มันคิดว่าดีคือยังไงก็ตามคือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะมาเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลก็คิดว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะลงหลักปักฐานแล้วล่ะเป็นการเหมือนพยายามถ้าตอนนี้คือ ยังไม่ได้ตกลงปลงใจว่าจะแต่งงานกันมันอาจจะเป็นช่วงในการเตรียมตัวอย่างเช่นว่าหาเงินทำงานวางแผนอะไรแบบนี้เพื่อที่จะเหมือนวางแผนอนาคตว่าจะลงหลักปักฐานร่วมกันซึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะเปิ้ลคิดว่าค่อนข้างดีอะไรที่มันเคยไม่ดีมันจะค่อยๆมีทิศทางที่ดีขึ้น อย่างดีเนาะเพราะมันมีไพ่ Rebirth คือการเกิดใหม่เลยค่ะการที่ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นดูโดยรวมแล้วเปิ้ลคิดว่าไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ๆแล้วมันจะ happy คุณสองคนมันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแค่ต้องปรับจูนถ้ารักกันมากพอเปิดใจพูดคุยกันเนอะเหมือนเนี่ย Unity คือมา แบบคือให้เราเป็นคนเดียวกันเนี่ยไพ่มันเป็น Infinity เนอะเหมือนกับว่าเราสองคนก็คือกลายเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะวางแผนที่จะแต่งงานก็ได้ประสบความสำเร็จอะมันเหมือนเป็นการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันมีความคืบหน้าหรือพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนอะมันก็หมายความว่าถ้าคนเป็นแฟนกันอาจจะวางแผนแต่งงานซื้อบ้านอะไรเงี้ยนะอะไรร่วมกันที่มันเป็นความมั่นคงมากขึ้นในความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีมากเลยค่ะยินดีด้วยนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะให้กับคน มีคู่ธาตุน้ำเนอะความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ใครอยากมีลูกก็อาจจะมีลูกก็ได้นะใครรอคอยการมีลูกก็อาจจะได้พัฒนาไปอีกขั้น Confusion ค่ะมีความสับสนอะแปลว่าหลายๆอย่างถ้าเกิดมันเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันแนะนำว่าให้พูดคุยกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณสองคนพร้อมจะปรับจูนกันนะแล้วเริ่มต้นแก้ไขด้วยกันพอมันแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นหรือนะตอนนี้มันอาจจะมีหลายอย่างเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์อย่างเช่นว่าเฮ้ยตอนนี้อยากแต่งงานแล้วแต่ว่าด้วยปัญหาอื่นๆอย่างเช่นว่าหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นยังไม่พร้อมก็จำเป็นจะต้องมีอะไรต้องทำเยอะแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณจะ rebirth เนอะคุณจะมีการปรับเปลี่ยนปฏิรูปร่วมมือกันและทุกอย่างมันจะ success นะหรือว่าบางคนไม่ตั้งใจเนี่ยอันนี้ให้ระวังเพราะว่ามี Empress ขึ้นมามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะคือบางคนอาจจะเหมือนแบบยังไม่ได้พร้อมที่จะมีลูกไม่ได้วางแผนไว้พอแบบรู้อีกทีว่าท้องคือตกใจอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็จะมีความสับสนแต่ถามว่า คุณแบบว่าเหมือนไม่อยากมีไหมก็ไม่ใช่เนอะเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นอะไรที่ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวในความสัมพันธ์ของคุณอะจากตอนแรกคุณมี2คนอยู่ๆมีลูกขึ้นมาก็อาจจะต้องเฮ้ยวางแผนกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันเลยทำให้อาจจะมีความสับสนได้เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะใครที่ยังไม่พร้อมก็เขาเรียกนะป้องกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครรออยู่อยากมีลูกนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถมีได้ในช่วงนี้นะคะโอเคก็ จบแล้วสำหรับความรักของคนธาตุน้ำในช่วงวันที่ 1-15 กันยายน 65 นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณได้พบกันใหม่ปลายเดือนหน้านะครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนว่าความรักจะเป็นยังไงส่วนใครที่สนใจจะสมัครหนูเปิ้ล Family นะคะในช่อง Member ของ YouTube นะเปิ้ลคิดเดือนละ50 บาทเท่านั้นเองเนาะก็จะมีการดูดวงฟรี1คำถามอันนี้เป็นแบบสิทธิประโยชน์พื้นฐานที่จะมีให้เนาะส่วนอื่นๆก็อาจจะมีส่วนลดของนู่นนี่นั่นหรือจะมีอะไรพิเศษตามๆมาซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องของเปิ้ลก็แล้วกันถ้าเกิดใครสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้นะคะมาสมัครเป็น member กันเยอะๆนะแล้วพบกันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ